สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 9 ธันวาคม 2565 นะคะเราจะมาอัปเดตเรื่องของเครื่องยนต์เรือดำน้ำของราชนาวีไทยกันค่ะ เพราะว่านะคะตอนนี้เนี่ยมีกำหนดออกมาแล้วนะคะว่าทางกองทัพเรือเนี่ยจะเจรจากับทางตัวแทนของบริษัท CSOC จากประเทศจีนในห้วงวันที่ 12 ถึง 14 ธันวาคมนี้นะคะที่กองทัพเรือนะคะก็ถือว่าเป็นการเดินทางมาอีกครั้งหนึ่งของ CSOC นะคะที่มาพูดคุยกับทางกองทัพเรือนะคะครั้งก่อนเนี่ยก็มาคุยกับเสนาธิการทหารเรือตอนนั้นคือพลเรือเอกเถลิงศักดิ์สิริสวัสดิ์นะคะแต่ว่าปัจจุบันนี้นะคะคนที่เป็นเสนาธิการทหารเรือและเป็นประธานโครงการเนี่ยก็คือเสโอนะคะพลเรือเอกชลทิศนาวานุเคราะห์นะก็จะมีการพูดคุยหลังจากที่ท่านผู้บัญชาการทหารเรือบิ๊กจ๊อดพลเรือเอกเชิงชายชมเชิงแพทย์เนี่ยได้มีนโยบายให้ทางกองทัพเรือยื่นข้อเสนอไปทาง CSOC เพิ่มเติมนะนั่นก็คือเรื่องของการรับประกันทั้งหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเครื่องยนต์เรื่องของสิ่งที่เกี่ยวข้องนั้นแล้วที่สำคัญก็คือขอให้กองทัพเรือจีนร่วมรับประกันเรื่องนี้ด้วยนะคะซึ่งนะคะก็จะเป็นประเด็นที่จะมีการพูดคุยกันนะคะแต่ว่าแน่นอนประเด็นหลักที่จะคุยกันก็คือเรื่องของสมรรถนะเครื่องยนต์ CHD 620 ของจีนนี่แหละค่ะว่านะคะแจ๋วจริงหรือเปล่านะคะหลังจากที่กองทัพเรือไทยเนี่ยได้ปฏิเสธนะคะไม่ยอมรับไม่เอาเครื่องนี้เพราะว่านะยังมีข้อมูลน้อยในเรื่องของ ประสิทธิภาพนะเนื่องจากว่าเป็นเครื่องยนต์โปรโตไทป์นะคะที่ทางจีนเนี่ยพัฒนามาจากMWM นะคะแล้วก็ยังไม่ได้มีการใช้ในเรือดำน้ำของจีนเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทางกองทัพเรือก็เลยผัดผ่อนนะคะเหมือนกับว่ายื้อเวลาไปก่อนว่าขอพูดคุยขอข้อมูลเพิ่มเติมนะซึ่งทาง CSOC เนี่ยก็ได้ส่งข้อมูลนะที่เกี่ยวข้องกับ สมรรถนะของ CHD 620 เนี่ยมาให้เพิ่มเติมแล้วนะแต่ว่าก็จะต้องมีการพูดคุยกันนะคะแล้วจากนั้นเนี่ยเมื่อคุยกันเสร็จเนี่ยนะคะไทม์ไลน์ของทางกองทัพเรือที่วางไว้ก็คือจะส่งทีมงานนะคะไปดูการทดสอบระยะที่2นะของเครื่องยนต์ขออภัยเครื่องยนต์CHD 620นะคะซึ่งนะคะเพื่อที่จะดูว่าสมรรถนะเนี่ยเป็นไปตามที่ CSOC ได้เคลมไว้ก่อนหน้านี้เป็นเอกสารหรือไม่เพราะกองทัพเรือต้องเห็นด้วยตานะคะต้องรับรู้ด้วยเขาเรียกว่าวิชาการที่มีอยู่นะโดยให้ทางกรมอู่ทหารเรือนะคะซึ่งก็มีภักลินที่มีความรู้เรื่องของเครื่องยนต์กลไกเรื่องของการช่างเนี่ยไปร่วมเป็นคณะกรรมการด้วยนะคะซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยคาดว่าจะเป็นช่วงของต้นปี 2566 นะที่ทีมงานของกองทัพเรือเนี่ยจะเดินทางไปที่จีนเพื่อดูการทดสอบนะแต่เขาบอกว่าปัญหาตอนนี้ก็คือว่า ถ้าล่าช้าเนี่ยจะติดช่วงตรุษจีน เราทราบกันดีว่าโอ้โหตรุษจีนนี่คือจีนหยุดยาวกันเลยนะคะหยุดกันโอ้โหยาวนานนะคะก็จะทำให้โครงการเนี่ยยิ่งล่าช้าเพราะฉะนั้นการพูดคุยกับ CSOC ในห้วงสัปดาห์หน้านะคะก็คือ12ถึง14คือเขามาถึง12นะคะแล้วก็จะเริ่มคุย13 14ธันวาคมคุย2วันนะคะให้ได้ผลเร็วที่สุดเพื่อที่จะเตรียมขั้นตอนของการไปดูการทดสอบนะเรื่องของเครื่องยนต์นี่แหละนะคะซึ่งต้องบอกนะคะว่า โทนเสียงของกองทัพเรือเนี่ยแปลเปลี่ยนไปนะคะแม้ว่าพลเรือเอกเชิงชายผู้บัญชาการทหารเรือเนี่ยจะทิ้งติ่งไว้ว่าถ้าไม่ยอมตามเงื่อนไขที่เราเสนอไปเนี่ยโอกาสที่จะยกเลิกสัญญาก็มีนะฮะแต่ปรากฏว่าล่าสุดเนี่ยตั้งแต่การเยือนประเทศไทยของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนนะฮะในห้วงการประชุมเอเปกเมื่อ 18-19 พฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ยก็เกิดกระแสข่าวนะคะว่าท่านพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ยได้พูดคุยอย่างไม่เป็นทางการกับท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงในเรื่องของการแก้ไขปัญหาเครื่องยนต์เรือดำน้ำแล้วนะคะซึ่งอันนี้นะคะเดี๋ยวถ้ามีจังหวะเนี่ยจะถามท่านนายกให้ว่าจริงหรือไม่อย่างไรแต่ว่าตอนนี้เป็นกระแสข่าวที่สะพัดอยู่นะคะในกองทัพนะโดยเฉพาะในกองทัพเรือนะคะว่าอาจจะส่งผลให้ทางกองทัพเรือเนี่ยยอมที่จะเปลี่ยนเครื่องยนต์ จาก MTU 396 นะที่ระบุในสัญญานะซึ่งเป็นของเยอรมันเนี่ยนะฮะมาเป็น CHD 620 ของจีนตามที่จีนต้องการก็ได้นะเพราะว่าเราทราบกันดีว่าเยอรมันเนี่ยไม่ยอมขายเครื่อง MTU 396 ให้กับจีนเอามาใส่เรือดำน้ำของกองทัพเรือไทยรวมถึงเรือดำน้ำที่ จะต่อขายให้กับปากีสถานในล็อตเดียวกับของกองทัพเรือไทยด้วยเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะก็ต้องมารอดูว่าถ้ามีสัญญาณในระดับรัฐบาลคือสีจิ้นผิงกับพลเอกประยุทธ์เนี่ยได้คุยกันแล้วเนี่ยนะคะถ้ากองทัพเรือในที่สุดแล้วเนี่ยมีการยอมที่จะเปลี่ยนเครื่องยนต์จาก MTU 396 มาใช้ CHD 620 เนี่ยนั่นก็หมายถึงว่าอ่ะมันเป็นเรื่องของระดับนโยบายแต่ว่านะคะเรามารอดูนะคะว่าเชื่อได้ว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยถ้าพูดคุยกับท่านสีจิ้นผิงแล้วในแง่ว่าอ่ะจะยอมเปลี่ยนเครื่องยนต์แต่แน่นอนว่าคงไม่คุยว่าเราจะเป็นฝ่ายยอมอย่างเดียวจะต้องฝั่งจีนเนี่ยจะต้องมีการเขาเรียกว่าชดเชยเยียวยาให้กับเราเพราะว่าเราเนี่ยโอ้โหเสียเวลาไปเป็นกี่ปีนะจากที่เดิมเนี่ย เรือจะต้องเสร็จภายในปีหน้า2566แล้วแต่ก็ช่วงโควิดช่วงอะไรกลายเป็นเลื่อนไปเป็นเมษา67แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยนะคะก็ปัญหาเรื่องเครื่องยนต์ก็เลยทำให้กองทัพเรือเนี่ยต้องขยายเวลาโครงการออกไปอีกนะฮะก็อาจจะเป็น68 69นะคะแล้วก็จะเอาเรื่องของโครงการ ต่อเรือฟริเกตภายในประเทศเนี่ยมาทดแทนนะฮะดังนั้นเนี่ยต้องรอดูนะว่าจีนเนี่ยจะมีการชดเชยให้เราอย่างไรนะอาจจะเป็นของแถมหรือว่าอาจจะเป็นการฝึกศึกษาเรื่องของ option ที่จะติดเรือมามากขึ้นอย่างนั้นหรือเปล่านะอันนี้ไว้รอดูเชื่อได้ว่าจะต้องมีคำตอบแน่นะแต่ถ้าเป็นกรณีว่ากองทัพเรือนะยอมที่จะเปลี่ยนเครื่องยนต์มาใช้ CHD 620 ของจีนเนี่ยก็ต้องมีคำตอบมีเหตุผลที่จะอธิบายกับประชาชนได้ว่านะเครื่องที่มันไม่เคยใช้มาก่อนเพิ่งจะผลิตพัฒนามาเนี่ยเราจะเป็นหนูทดลองให้เขาหรือนะตรงนี้แน่นอนนะคะมีรายงานข่าวว่าทางกองทัพเรือเนี่ยนะคะจะมีการนะคะ เริ่มแคมเปญในการชี้แจงและนะคะเรื่องของเครื่องยนต์เนี่ยอาจจะเรียกว่าอมพนำหรือว่าพูดแบบไม่ละเอียดไม่ลงในรายละเอียดมากนักในห่วงที่ผ่านมาแต่จากนี้ไปกองทัพเรือเนี่ยจะพยายามให้ ข้อมูลนะคะสร้างการรับรู้เรื่องของเครื่องยนต์ CHD 620 ของจีนให้มากขึ้นแล้วพยายามที่จะเน้นว่าเครื่องยนต์นี้เนี่ยมันไม่ใช่เครื่องยนต์ในการขับเคลื่อนเรือดำน้ำนะคือไม่ใช่เครื่องยนต์ที่จะใช้ขับเรือดำน้ำแต่มันเป็นเครื่องยนต์ที่ไป ขับเคลื่อนเครื่องกำเนิดไฟฟ้า ถ้าเป็นภาษาพูดก็คือว่าเครื่องยนต์ CHD 620 เนี่ยจะเป็นเครื่องที่ใช้ปั่นไฟเพื่อไปชาร์จแบตเตอรี่ ก็คือชาร์จแบตเตอรี่เพราะว่าเรือดำน้ำเนี่ย เคลื่อนตัวด้วยแบตเตอรี่ทั้งสิ้นนะเพราะว่าจะต้องใช้ความเงียบอะไรด้วยแล้วยิ่งถ้าเป็นห้วงที่ต้องใช้ระบบ AIP ดำน้ำลงไป 21 วันเนี่ยในห้วงแบบแหมถ้าเป็นช่วงวิกฤตหรือว่าต้องปฏิบัติงานการข่าวใน สิ่งที่มันวิกฤตมากเนี่ยนะคะก็จะใช้แบตเตอรี่ล้วนๆเลยนะคะซึ่งกองทัพเรือเนี่ยจะเน้นในจุดนี้ว่ามันเป็นเครื่องชาร์จแบตเตอรี่นะคะมันไม่ใช่เครื่องที่ใช้ในการ อะไรอะขับเรือดำน้ำขับเรือดำน้ำแล้วเครื่องนี้ก็จะใช้เมื่อเวลาลอยเขาเรียกว่าเครื่องเนี่ย เรือดำน้ำเนี่ยขึ้นมา ลอยลำนะไม่ใช่ตอนดำนะหรือว่าตอนที่เปิด periscope ก็คือกล้องที่อันนี้ขึ้นมาเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เหมือนจะต้องการให้ประชาชนรู้ว่าเฮ้ยอันนี้เนี่ยมันเป็นเครื่องปั่นไฟเพื่อมาใส่ มาชาร์จแบตที่ใช้สำหรับเรือดำน้ำไม่ได้ใช้ในตอนดำประมาณนั้นฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราก็ทราบกันดีว่าเรือดำน้ำเนี่ยโอเคใช้พลังงานขับเคลื่อนจากแบตเตอรี่ก็จริงนะแต่ว่านะฮะบางทีเนี่ยมันก็ต้องมีการชาร์จในตัวตลอดนะอันนี้ก็อาจเป็นเรื่องทางเทคนิคซึ่งทางกองทัพเรือเนี่ยก็จะมีการชี้แจงเพิ่มเติมนะฮะไม่แค่นั้นนะก็จะมีการ ระบุว่าเครื่องยนต์นี้เนี่ยนะคะคือเรียกได้ว่าแม้จะ ยังไม่เคยใช้ในเรือของจีนเลยแต่ว่าเขาก็จะบอกว่าเครื่องนี้เนี่ยมันเป็นเครื่องที่จีนเนี่ยเขาพัฒนามาจากเครื่องของเยอรมันเหมือนกันนะ MWM เนี่ยก็คือเหมือนกับว่าระดับเดียวกับMTU เลยนะแต่เพียงแต่ว่าเอามาเปลี่ยนเป็นในส่วนของจีนนะแล้วก็เหมือนพยายามจะชี้แจงว่าโอ้โหเราก็รู้กันดีว่าเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีของจีนเนี่ยเมื่อก่อนอาจจะมองว่าเป็นก๊อปปี้แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยเขาพัฒนาเขาทันสมัยอะไรหลายๆอย่างแล้วเหมือนต้องการจะทำให้เกิดความ trust นะความเชื่อมั่นในเครื่องยนต์เหล่านี้แล้วที่สำคัญกองทัพเรือยืนยันว่าเรายังต้องการเรือดำน้ำเพราะหากว่ายกเลิกไปเนี่ย1เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ2มีรายงานว่าจีนเขาจะไม่คืนตังค์เขาจะไม่คืนเงิน 7,000 กว่าล้านที่เราผ่อนจ่ายไปเนี่ยแต่ละงวดแต่ละงวดเนี่ยเพราะว่าเขาก็สร้างไปแล้วต่อไปแล้วกว่า 50% นะคะแล้วก็มีการเมาส์กันว่ามีนู่นนี่นั่นนะคะซึ่งจะไปเอาคืนกับใครอะไรประมาณนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เหมือนกับว่าเป็นไฟบังคับที่กองทัพเรือก็ต้องเดินหน้านะคะในการที่จะอ้าวเครื่องยนต์จีนก็เครื่องยนต์จีนแต่ขอว่ามีการรับประกันที่มันชัดเจนจากทั้ง CSOC และที่เป็นทางการของจีนคือโอเค CSOC เป็นรัฐวิสาหกิจของกระทรวงกลาโหมจีนก็ตามแต่ทางกองทัพเรืออยากได้ความมั่นใจการันตีมากกว่านั้นเช่นกองทัพเรือจีนร่วมการันตีด้วยหรืออย่างน้อยในส่วนของกระทรวงกลาโหมจีนต้องร่วมด้วยอันนี้เรารอดูนะคะว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยได้คุยกับท่านสีจิ้นผิงในรายละเอียดหรือไม่อย่างไรนะคะแต่เราจะเห็นนะคะว่าในห่วงที่สีจิ้นผิงเนี่ยมาประชุมเอเปกเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยทุ่มสุดตัวนะฮะคือโอเคในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเราจะเห็นว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยไปรับถึงเครื่องบินไปส่งถึงเครื่องบินโดยมีสมาคมคนจีน คนไทยเชื้อสายจีนต่างๆเนี่ยระดับเจ้าสัวเนี่ยไปทั้งรับและส่งนะท่าน สีจิ้นผิงนะแล้วก็มาเยือนทำเนียบรัฐบาลนะอย่างที่เราทราบกันดีนะมาเยือนทำเนียบเนี่ยนะมีการทานข้าวกันแล้วก็มีการ happy birthday นะฮะ ให้กับมาดามเผิงนะคะซึ่งเป็นภรรยาของท่านสีจิ้นผิงต้องบอกว่าโอ้โหนะฮะประทับใจมาดามอย่างมากนะฮะแม้ว่าอาจจะไม่ได้เป็นเค้กนะเพราะว่าแหมจีนเขาก็อาจจะไม่ฝรั่งจ๋ามากเขาก็จะเป็นเค้กวุ้นนะที่เป็นรูปดอกเหมยอะไรเงี้ยเรียกว่าอาจารย์น้องนาราพรภรรยาของท่านนายกเนี่ยก็ละเอียดรอบคอบนะคะใส่ใจนะในการที่จะเลือกเป็นเค้กวุ้นนะโอ้โหเรียกได้ว่า ประทับใจมาดามแล้วก็ตัวสีจิ้นผิงอย่างมากเลยนะแล้วจะเห็นได้ว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยนอกจากประกบสีจิ้นผิงในทุกอิริยาบถแล้วเนี่ยนะฮะตอนส่งขึ้นรถเนี่ยคือเดินไปส่งด้วยตัวเองเลยขึ้นเรียกว่าตัวแทบจะเข้าไปอยู่ในรถเลยนะภาษาขำๆแซวนะก็แทบจะสิงเลยประมาณนั้นนะฮะก็คือเป็นการสะท้อนถึงการให้เกียรติแล้วก็กระชับความสัมพันธ์แบบพี่น้องนะอาจีนเขาก็คือมหาอำนาจนะแม้จะมีคนวิพากษ์วิจารณ์ว่าแหมพลเอกประยุทธ์ก็ดูแหมประคบประหงมเอาใจจีนมากเกินไปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้แต่ว่าเชื่อได้ว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยก็น่าจะมีวาระซ่อนเร้นนะในการที่จะ หวังผลในเรื่องของการเจรจาแก้ปัญหาหลายๆเรื่องนะในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศรวมถึงเรื่องของเรือดำน้ำด้วยพลเอกประยุทธ์ก็คือรัฐมนตรีกลาโหมด้วยนะอย่าลืมเพราะฉะนั้นเนี่ย ปัญหาที่มันเกิดขึ้นเรือดำน้ำต่อ อนุมัติในยุครัฐบาลคสช.เรื่อยมาจนมามีปัญหาในรัฐบาลนี้เรื่องของเครื่องยนต์ที่เยอรมันไม่ขายให้จนโดนแซวว่าซื้อเรือดำน้ำแบบไม่มีเครื่องยนต์อะไรประมาณนี้นะเพราะฉะนั้นพลเอกประยุทธ์ก็ต้องช่วยในการแก้ไขนะครับปัญหานี้เพราะว่ามันก็ต้องเป็นเรื่องของระดับรัฐบาลนะคะเพราะฉะนั้นเรามารอดูนะคะว่า1พลเอกประยุทธ์คุยกับสีจิ้นผิงหรือไม่อย่างไรรายละเอียดอย่างไรนะจะมีการเปิดเผยหรือเปล่านะก็เดี๋ยวจะพยายามไปแคะไขมานะฮะ2การพูดคุยระหว่างกองทัพเรือกับ CSOC เนี่ยจะได้ผลอะไรอย่างไรหรือไม่เพราะว่าครั้งนี้เนี่ยก็กองทัพเรือก็หวังผลนะคะเพราะว่ามีการเชิญทั้งผู้ช่วยทูตทหารจีนและเอกอัครราชทูตจีนนะคะหานจือเจียงใช่ไหมหานจือเฉียงเนี่ยมาร่วมเป็นสักขีพยานด้วยเพราะว่าเมื่อเจรจาแล้วเนี่ยก็จะต้องมีการลงนามในข้อตกลงสำหรับการปฏิบัตินะคะในอนาคตอันใกล้นี้นะคะโอ้โหนี่เรียกได้ว่านะคะเป็นการวัดใจเลยนะคะว่าบิ๊กจ๊อดพลเรือเอกเชิงชายโฟชอเนี่ยนะคะเชิงชายชมเชิงแพทย์เนี่ยจะตัดสินใจอย่างไรนะคะถ้ามีทางเป็นเรื่องของนโยบายทางรัฐบาลที่จะยอมให้เปลี่ยนเครื่องยนต์จริงอันนี้นะคะกองทัพเรือก็คงไม่สามารถปฏิเสธได้นะคะแต่ว่าก็ต้องมีมาตรการในการรองรับกับอันที่สองถ้าให้กองทัพเรือคิดเองตัดสินใจเองประเมินเองจากสมรรถนะความเชื่อมั่นต่างๆในเครื่องยนต์ของเรือดำน้ำและอาจจะพิจารณาเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศด้วยเนี่ยนะฮะกองทัพเรือจะตัดสินใจอย่างไรนะแต่ตอนนี้นะเดิมเนี่ยเมื่อก่อนนี้นะแรกๆเนี่ยตอนที่ท่านผบ.ทร.คนนี้ขึ้นมาก็มีกระแสข่าวว่าจะยกเลิกโครงการเรือดำน้ำเลยแต่ว่าจะค่อยๆเขาเรียกว่าอะไรนะชะลอออกไปเรื่อยๆขยายโครงการออกไปเรื่อยๆนะฮะแต่ว่ามาตอนนี้เนี่ยก็มีข่าวว่าหลังจากที่ท่านนายกได้พบปะพูดคุยนอกรอบกับท่านสีจิ้นผิงแล้วเนี่ยก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนแปลว่าอาจจะเป็นการยินยอมมากขึ้นก็ได้นะอันนี้ก็ไว้รอดูนะแต่ว่าในระหว่างนะที่ เราชะลอโครงการเรือดำน้ำออกไปแน่นอนว่าการแก้ปัญหาเรื่องนี้เนี่ยก็คงเป็นปีเพราะฉะนั้นกองทัพเรือเนี่ยก็จะใช้จังหวะนี้นะในการปัดฝุ่นนะฮะโครงการเรือฟริเกตสมรรถนะสูงอีกหนึ่งลำนะจำได้ไหมคะเราเคยต่อเรือฟริเกตคือเรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชเนี่ยจาก เกาหลีมาแล้วหนึ่งลำนะฮะก็มาประจำการเรียบร้อยแล้วนะเป็นที่ชื่นชมนะซึ่งตอนนั้นเนี่ยครม.อนุมัติไว้2ลำนะฮะแต่ว่าห่วงที่ผ่านมาเนี่ยในยุคที่ผ่านมาเนี่ยก็ไปทุ่มกับเรื่องของเรือดำน้ำเพราะฉะนั้นก็ไม่มีงบในการที่จะมาจัดหาเรือฟริเกตสมรรถนะสูงเพราะฉะนั้น ในห่วงที่กำลังรอเรื่องของ เครื่องยนต์เรือดำน้ำเนี่ยก็คาดว่าภายใน1ปีคืองบประมาณปี67เนี่ยไม่รู้ว่าจะยังไงนะคะจะชัดเจนอะไรไงเพราะฉะนั้นทางกองทัพเรือโดยพลเรือเอกเชิงชายเนี่ยก็เลยมีการปัดฝุ่นโครงการเรือฟริเกตสมรรถนะสูงขึ้นมานะคะโดยจะมีการเสนอของงบประมาณนะคะในงบประมาณปี67นะคะแล้วก็เนื่องจากว่ามันจะมีการเสนอเข้าครม.เพื่อขออนุมัติเรื่องของกรอบงบประมาณนะคะซึ่งก็งบประมาณนี้อยู่ในวงเงินประมาณ 15,000 ล้านนะคะคล้ายๆเรือหลวงภูมิพลนั่นเองนะคะซึ่งตอนนี้นะคะความคืบหน้าคือทางกองทัพเรือเนี่ยได้มีการแจ้งไปแล้วนะคะว่าให้ผู้ที่สนใจเนี่ยเตรียมเสนอตัวเข้ามานะคะโดยให้จับคู่กันนะคะว่าเป็นบริษัทต่างประเทศกับบริษัทในประเทศไทยนะคะเพราะว่า ธงของทางกองทัพเรือคราวนี้ก็คือว่าต้องต่อภายในประเทศนะคะเรือฟริเกตลำนี้ต้องต่อในประเทศไทยนะคะแล้วก็มีการถ่ายทอดเทคโนโลยีนะคะจากบริษัทผู้ต่อเนี่ยให้กับทางกองทัพเรือให้กับทางฝั่ง บริษัทประเทศไทยด้วยนะคะซึ่งล่าสุดเนี่ยก็มีรายงานว่าโอ้โหแน่นอนนะคะมีหลายประเทศสนใจนะคะแน่นอนว่านะคะที่มาเป็น ที่แรกเลยก็น่าจะเป็นนะคะเกาหลีนะเกาหลีใต้นะคะที่เคยต่อเรือหลวงภูมิพลให้นั่นแหละนะโอ้โหเขาก็หมายมั่นปั้นมือเล็งมาหลายยุคหลายสมัยแล้วนะว่าเมื่อไหร่นะกองทัพเรือจะปัดฝุ่นโครงการต่อเรือฟริเกตขึ้นมาใหม่สักทีนึงนะคะเขาก็แต่ว่าเขาจะต้องมีการจับคู่กับบริษัทไทยนะนอกจากเกาหลีใต้แล้วนะคะก็ยังมีสเปนรัสเซียฝรั่งเศสนะคะที่ตอนนี้เนี่ยมีการ เสนอเข้ามาอย่างไม่เป็นทางการนะคะโดยจะต้องจับคู่กับบริษัทต่อเรือในประเทศไทยนะเพื่อให้เป็นไปตามข้อตกลงว่าเราจะต้องเขาเรียกว่าสนับสนุนอุตสาหกรรมต่อเรือภายในประเทศนะแต่ว่าก็มีข้อยกเว้นว่าอุปกรณ์บางอย่างชิ้นส่วนบางอย่างเนี่ยสามารถนำเข้าจากต่างประเทศได้แต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วต้องต่อเรือภายในประเทศเพราะว่าจะต้องมีการถ่ายทอดเทคโนโลยีด้วยนะอันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นความพยายามของกองทัพเรือในการที่จะแก้ไขปัญหาในระหว่างที่เรือดำน้ำจีนเนี่ยค่ะ S26T เนี่ยยังไม่รู้ชะตากรรมว่าลำแรกจะได้ไปต่อหรือเปล่านะคะเครื่องยนต์ในที่สุดกองทัพเรือจะยอมเปลี่ยนมาใช้ของจีนหรือเปล่านะคะหรือว่านะคะ มีข้อเสนอที่ดีกว่านี้ในอนาคตนะขึ้นอยู่กับการเจรจาแล้วก็มีการนำไปผูกโยงกับการที่พลเอกประยุทธ์นะกับสีจิ้นผิงได้พบปะกันค่ะเราจะติดตามมานำเสนอในห่วงต่อไปค่ะ
อ๋อสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เสียเสีย เดินแล้ว อ๋อ ผู้จัดการการสูงสุด ผู้จัดการ สูงสุด
泰国军队司令。
你好。